สวัสดีตอนนี้อยู่ที่ซีอานเช้าวันที่สามกำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางไปภูเขา Huashan ซึ่งวิธีการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากนิดหน่อยแล้วมันก็น่าจะวุ่นวายเพราะว่าเท่าที่ดูจากแผนที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วก็วุ่นวายมากซึ่งเราก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะจองตั๋วที่เถาเป่าไปเลยแล้วกันตอนเนี้ย ไกด์ทัวร์เขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยมานั่งมายืนรอตรงนี้ หกโมงเช้าอุณหภูมิลบสามองศา อยู่ที่โรงพยาบาล ใกล้ๆที่พัก โอเคครับผมถ้าเกิดว่ารถทัวร์มาละไกด์มาละเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกัน
朝阳峰海拔两千零九十米。无名指呢叫做南峰、落雁峰，海拔两千一百五十四点九米，最高最险在南峰，叫做华山元首。小拇指呢。
ลงจากรถบัสมาแล้วข้างหลังเป็นภูเขาน้ำแข็ง เอาตรงๆนะ ฟังไกด์พูดไม่รู้เรื่องเลย กูไม่รู้ว่า กูต้องขึ้นรถกี่โมงแล้วกูต้องซื้อตั๋วเหี้ยอะไรเพิ่มบ้าง คือตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยงงไปหมดซีโร่ งง เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะไปถามถามเขาดูแหละครับผมตอนนี้มากับมากับกลุ่มคนจีนที่อยู่ข้างหลังคือกูบอกเลยนะว่ากูฟังไกด์เขาพูดไม่รู้เรื่องเลยคือแบบ ซีโร่คือฟังไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว คราวนี้ปัญหาก็มาแล้วว่ากูไม่รู้ว่ากูต้องขึ้นรถที่ไหนแล้วก็จะต้องลงรถที่ไหนกี่โมงไปไหนได้บ้างต้องซื้ออะไรเพิ่มบ้างไม่รู้เลยก็เดี๋ยวต้องไปนั่งไล่ถามมาดูว่ายังไง ตอนนี้อยู่บนรถ มีตั๋วมาให้สองใบ ซึ่ง ข้อผิดพลาดก็คือกูก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยตั๋วนี้แม่งอยู่ทิศไหนแล้วแม่งลงไปตรงไหน กำลังกำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ อ่ารู้แล้วว่าขึ้นตอนบ่ายสามเป็นอย่างช้าบ่ายสองเป็นอย่างไวแต่ไอ้ตั๋วไอ้เหี้ยเนี่ยคือไม่รู้ว่าใช้ยังไงแล้วขึ้นเมื่อไหร่ยังไง ครับผม สวัสดีครับนิราศเฉิงตูวันที่สามตอนนี้อยู่ที่ภูเขา Huashan ก็คืออย่างที่เห็นบรรยากาศข้างหลังจะเป็นแบบประตูเกตค่อนข้างใหญ่มากๆเลยตอนนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้ามาถึงคือวันนี้มาแบบด้วยความงงคืองงเหี้ยๆเพราะว่าเราอ่ะซื้อตั๋วไว้ซื้อไกด์ไว้ที่เถาเป่าราคาสี่ร้อยกว่าหยวน พอเรามาถึงแล้วเนี่ย เซอร์ไพรส์สองอย่างเลยอย่างแรกก็คือในรูปเนี่ยครับผมมันเป็นภูเขาธรรมดามันไม่ใช่ภูเขาหิมะ <laughs> แต่พอเรามาถึงแล้วคือเจอแม่งเป็นภูเขาหิมะอยู่ด้านหลัง อย่างที่สองที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือเราอะคิดว่าเออพอกูซื้อไกด์มาแล้วพอเราพอเราซื้อทัวร์มาแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลที่อะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวทัวร์เขาก็จะเดินจูงเราไปแล้วก็เดินตามธงโง่ๆตรงนั้นของเขาไป พอมาถึงจริงๆแล้วอ่ะกลายเป็นว่าไกด์เขาไม่ได้อยู่กับเราก็คือเขาให้ให้เราเอามาปล่อยเฉยๆคราวนี้เราเองก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยคือแบบอ้าวเฮียแล้วกูขึ้นประตูไหนลงอะไรยังไงวะเนี่ยไอเราก็ไม่รู้เรื่องเลยก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยต้องหาข้อมูลเองโชคดีที่เจอเพื่อนคนจีนน่ารักมากๆสองคนเขาก็เลยแบบเออพอเราช่วยเราแปลเราอะไรได้พอเราแปลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อ๋อ ตอนแรกก็ตื่นตระหนกตกใจนะ แล้วเขาก็ให้ให้ไอ้นี่มาด้วยอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ยแล้วก็ให้อุปกรณ์ จี พี เอส มาซึ่งเป็น เอส โอ เอส ซึ่งเราก็ใช้ไม่เป็นเราก็งงว่าโอ้โหแล้วกูต้องทำยังไงกูต้องใช้ยังไงวะ จู่ๆเราก็เลยแบบว่าโอเค หาข้อมูลครับ ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เรานึกถึง ตัวคำพูดหนึ่งนะของนักบินอวกาศที่ชื่อว่าคริสแฮตฟิลด์ก็คือว่า มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะกลัว ที่เรากลัวเพราะว่าเราไม่รู้ก็คือ the more you know the less you fear ไอเราก็อ่ะไม่เป็นไรกูกลัวอ่ะกูหาข้อมูลเลย ขึ้นยังไงลงทางไงพอเราได้คำตอบปุ๊บเนี่ยเราก็อ่ะกูเข้าใจละว่ากูต้องขึ้นที่ประตูไหนออกลงประตูไหน เอส โอ เอส ใช้ยังไง แล้วก็เขาก็ให้ไกด์ ไกด์ก็ให้ถุง ตรงนี้มาด้วย พอเราเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มอยู่ตัวละก็ ไม่ค่อยกลัวละ โอเค เดี๋ยว บรรยากาศ เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับผม นิราศเฉิงตู อี พี สาม อยู่ที่ซีอานบนภูเขา 华山 อากาศหนาวมากจนต้องเอาถุงมือมาอัด หน้ากากแทน เสร็จจากกำแพงเอ๊ะ เสร็จจากภูเขาหิมะก็เลยมากำแพงประจำเมืองซีอานต่อ ให้ดูคน คนเนี่ย เยอะมาก แล้วกูก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย <laughs> สวัสดีตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ ย่านฐานาลู่คือ คือคนแม่งเยอะมาก คือแม่งเยอะสัสๆแล้วแบบไฟแม่งเปิดสวยงามมากเลย คือแบบคนแม่งเยอะจนไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดได้ยังไงว่าแม่งมีประมาณกี่คน คือคนแม่งเยอะแล้วแบบคึกคักมากถนนนี้มันเป็นถนนแบบเหมือนถนนคนเดินแล้วก็จะมีห้างแบบว่าห้างแบบลายล้อมรอบเลยเดี๋ยวแบบ คือคนแม่งเยอะจนแบบ เฮียกูอธิบายไม่ถูกแต่แบบบรรยากาศแสงสีใจกลางเมืองฉงชิ่งนี่คือแบบ คึกคืนมากๆรู้สึกแล้วว่าคนจีนนี่แม่งไม่กลัวโควิดแล้วแบบอะไรกันแล้วแล้วเศรษฐกิจแม่งกลัวแบบแม่งมาแน่ๆคือคนเที่ยวแบบ คนเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกัน นี่กำลังจะเดินไปไอ้พระพระราชวังที่อยู่ตรงกันข้าม ซึ่งนี่ยังเดินไม่ถึงเลยแต่แบบว่าคนมันเยอะมาก เดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยแบบ คนมันเยอะจริงๆแล้วก็ไฟแสงสีอะไรสวยงามมากเลยครับผม โอเคครับ